รถครอบครัว 7 ที่นั่ง Isuzu mu-X 3.0 The Iconic Gear Auto ปี 2018 ไฟหน้า Daylight Daytime LED ด้วยไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ยางใหม่ปี 24 ไปเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับ 2 นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษของเขาด้วยออปชั่นเต็มแน่นอนนะคะ เป็นรถสีขาวมุกด้วยนะคะ สีค่อนข้างเต็มไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มี keyless ข้างประตูในส่วนของคนขับด้วยนะคะ คันนี้ออกห้างนะคะเกือบ1.4 ล้านนะคะ วันนี้เราหั่นราคานะคะ ลงมา 50% เลยนะคะ ขายราคาพิเศษอยู่แค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 11,000 กว่าบาท 7 ปีตลอดสัญญานะคะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ให้ 2 จุดแบบนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะมีกล้องหลังติดจากโรงงานให้พร้อมตัวนี้เป็นตัวแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีสปอยเลอร์หลังมีราวหลังคานะคะ แต่งมาจากโรงงานเลยนะคะและในส่วนของด้านหลังเนี่ยเรามาดูความเดิมกันหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายนะคะ หัวน็อตนะคะ หรือว่าจะเป็นข้างขวานะคะ ทางด้านหลังเนี่ยได้เดิมได้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีจมน้ำด้วย และที่สำคัญนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบในส่วนของชาร์จไฟด้วยนะคะ และมีช่องเก็บใส่ของด้วยด้านหลังตรงนี้นะคะ ดูมีความน่ารักนะคะ และที่สำคัญในส่วนของเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถขนของนะคะ แล้วก็ได้กว้างขวางเลยนะแอร์เย็นทั่วคันแน่นอน เพราะว่าแอร์ด้านบนมี 3 แถวแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ mu-X คันนี้เย็นสบายนั่งสบายด้วยนะคะ สนใจนะมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือโทรติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมานะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ แน่นอนนะคะคันนี้เป็นรุ่นพิเศษของเขานะคะออปชั่นเขาต้องจัดเต็มแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังสำหรับราคานี้เลยนะคะ เราเปิดมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ แผงประตูสวยมากนะคะคันนี้นะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ความเดิมของเขาเม็ดอาร์คข้างประตูทั้งหมดเนี่ยได้ของเดิมแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเบาะคนขับเนี่ยได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยนะคะ ภายในค่อนข้างสวยนะคะ คอนโซลทุกอย่างค่อนข้างดี ระบบลูกเล่นของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม auto stop นะคะและในส่วนของพวงมาลัยนะคะ สวยมากๆ เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control ด้วยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณ 200,000 โลเข้าศูนย์ทุกรอบนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เป็นปุ่มเปิดแอร์ด้านหลังนะคะ มี push start ด้วยนะคะไอ้ที่ห้อยอยู่เนี่ยคือรอบระยะการเข้าศูนย์อีซูซุนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะในส่วนของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าภายในคอนโซลเขาค่อนข้างสวยนะคะ เนียนเลยนะ ในส่วนของจอเครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นจอ touch screen นั่นเองนะคะ เป็นจอ Navigator ด้วยนะคะ แผนที่นำทางนะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือก็ได้ FM AM นะคะ CD นะคะ แผ่นดิสนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ที่จะสามารถใช้งานได้ปกติเพิ่มลดเสียงนะคะ สามารถใช้งานที่ตรงในส่วนของพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ R ถอยหลังนะคะ ก็จะขึ้นจอแบบนี้เลยเป็นกล้องถอยนะคะ ชัดแจ๋วมากๆ ติดจากโรงงานด้วยนะคะ และคันนี้นะก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ บอกเลยว่าอีซูซุเนี่ยแอร์เขาเย็นทั่วคันจริงๆนะคะ ช่องเสียบ USB ก็เยอะ เป็นรถเกียร์ออโต้ขับ 2 นะคะ แล้วก็มีคอนโซลตรงกลางแบบนี้นะคะ มีกล้องหน้ารถติดแบบนี้เลยนะคะ มีไฟส่องด้านหน้าด้วยแบบนี้นะคะ มีช่องเก็บใส่ของด้วยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ บอกเลยว่าพอตกกลางคืนมาไฟขึ้นแบบนี้ทั้ง 4 มุม ค่อนข้างดูดีหรูหราเลยนะคะ พูดถึงออปชันที่เขาให้มาสำหรับ mu-X รุ่นนี้ให้มาค่อนข้างดีเลยนะคะ มีช่องเก๊ะเก็บใส่ของ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ร่องรอยก็ค่อนข้างน้อยภายในดูเท่ ดูหรูหราของเขานะคะ ได้เบาะหนังสีดำด้วยนะคะ นั่งค่อนข้างสบายด้วยสำหรับ mu-X นะคะ คันนี้ก็จะมี book service นะคะ มีรอบระยะการเข้าศูนย์ทุกรอบเลยนะคะ รอบล่าสุดมาเป็นถ่ายของเหลวมาหมดแล้วด้วยนะคะ รอบระยะ 200,000 โลนี่เองนะคะ ดูแลดีนะ รถมีประกันชั้น 1 กุญแจรีโมท 2 ดอกนะคะ มีเล่มพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดพรบพร้อมนะคะ ส่วนของแถวที่ 2 นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องปลั๊กเสียบตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปแย่งกันข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ มีให้พร้อมด้วยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และในส่วนของด้านบนนะก็จะมีแอร์ด้วยนะคะ เปิดเพิ่มลดของลมก็ได้นะคะ แล้วก็มีจอตรงกลางด้วยนะคะ ก็มีความพร้อมมากๆ ในส่วนของจอตรงกลางเนี่ยสามารถดู CD DVD แบบนี้ได้เลยนะคะ จอก็มีขนาด 10.1 นิ้วนะคะ กว้างมากๆ ดูสบายมากๆ และด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของแอร์แถวหลังด้วยนะคะ เย็นสบายแน่นอนนะคะ เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะ ความเดิมของเขานะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอน สติกเกอร์ครบนะคะ ฝาเดิมๆ ฝาไม่มีขายเลยนะคะ ความเดิมของเขานะ และที่สำคัญนะได้เพจเดิมนะคะ เพจไม่มีแกะนะคะ ได้เดิมทั้งคันหน้าคันหลังซ้ายขวาแน่นอนนะคะ และในส่วนนั้นนะคะก็จะดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องได้เครื่องเดิมเลย เครื่องไม่เคยแกะนะคะ เครื่องไม่มีไอไม่มีความร้อนไม่มีความไหลดูเครื่องเขาขาวเห็นไหมคะ รอยปากกงปากกาลาเบลของเขาอะไร รอย mark ของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ดีอยู่ครบได้แบตใหม่ปี 67 ล่าสุดด้วยนะคะ อันนี้ขับใช้งานยาวๆแน่นอนของเหลวใหม่หมด เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องดูนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งมือเดียวป้ายแดงราคาถูกขนาดนี้นะคะ อย่ารอช้ารับรองได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มเงินที่จ่ายอีกแล้วแน่นอนนะคะ สนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0969463334 นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เราจะมีรถอะไรสวยๆมาให้ดูกันอีกแน่นอนนะคะ